เอา ครับครึ่ง อะไรงี้จิ๊บ ตัว ตัว แล้วก็กัด
อะไรคือจะลงเฟซตรงนั้นโอ้โหแตกเลยไม่ได้เนี่ย
เอามาเก็บไปดูเก็บไปดู ตั้งใจทำงานกระตวยตัวจับ
กระทงจ้า
กระทงจ้า อ่ะ ครับ
เย็บก็ไม่สวยไม่งามอะไรแล้ว
นั่นแหละเออจะดู กระทงกระทงใส่ขนม
มึงอยากจะดูเมียตาคนนี้มั้ย
ไม่เอาดูกระทงนี่แหละดูก่อนค่อยคุย อันนี้ก่อน
หนังบล้น
อ่าเออ เออตามก่อนแล้วจะ
เดี๋ยวสิกูกำลังทำอยู่ยังไม่เห็นไง
ได้ดู พูดเรื่องชาวบ้านนี่ เอา เอา
เห็นกัน
ไป เออตามเมื่อก่อน ให้เสร็จก่อน ไหน นะ เรียบร้อย
ยังงามไหม
สวยมาก
<laughs> ช่วยกันทำทีโอเค
โอ้ โหทำ
เออกูกูก็
เอ้ย